สิบ เรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับ Kirito หนึ่ง Kirito เคยโกงเกม Sword Art Online โดยการปีนเสาเชื่อมระหว่างชั้น แล้วเกือบตกลงมาตาย สอง เขารอดจากการตกลงจากที่สูง โดยการใช้คริสตัลเคลื่อนย้ายก่อนที่จะตกลงสู่พื้น สาม Kirito เลือกคบผู้หญิงที่เสน่ห์ปลายจวักมากกว่าหน้าตา สี่ Kirito ไม่ถูกโลกกับผู้ที่มีหน้าตาดีหรือเป็นที่นิยม ห้า ชื่อจริงของเขาคือ คิริกายะ คาซึโตะ หก ชื่อเดิมของเขาคือ นารุสกะ คาซึโตะ เจ็ด Kirito เกิดวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันแปด แปด ดาบสีดำของเขาชื่อว่า เอลิวซิเลเตอร์ ได้มาจากการปราบบอสชั้นที่ ห้าสิบ เก้า ผู้ที่สร้างชุดคลุมสีดำให้ Kirito คือ เพลเยอร์ที่ชื่อว่า แอชลีย์ สิบ อาจารย์เลกิได้บอกนามสกุลและชื่อพ่อแม่ที่แท้จริงของ Kirito ในนิตยสารเดงเกคิบุนโกะ เล่ม ห้าสิบเก้า ช่วงสิ้นปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด